สวัสดีครับพี่ๆอาจารย์ทุกท่านวันนี้ผม KC บารมีพุทธสโรวันนี้ไปงานประกวดพระที่จังหวัดอยุธยามา จะเป็น งานนิทรรศการอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์เครื่องรางยอดนิยมวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาคม 2564 SC Garden อยุธยาอันนี้ผมให้ดูวันนี้ผมไปส่งประกวดโต๊ะหลวงพ่อพัฒน์บางคนบอกโอ้ยพระราคาหลักร้อยหลักๆหลวงพ่อพัฒน์เยอะนะครับ 50,000 20,000 30,000 เป็นแสนยังมี แต่ละสายราคาไม่เท่ากัน วันนี้โต๊ะหลวงพ่อพัฒน์จะเป็นโต๊ะที่ 20โต๊ะที่ 20 เห็นไหมครับ ค่าประกวด300 บาทต่อองค์วันนี้โดนไป 13,000 เห็นไหมครับรายการเยอะมาก มันจะมีคนมาเพิ่มรายการอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตฝาก Facebook ไว้ด้วยนะครับ ผมฝากเพจก่อนเพจผมบารมีพุทธสโรบารมีบุญญากาโมท่านใดมองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัดทันตัวไม่ทันตัวทักแชทได้นะครับ ก็ได้มาเยอะอยู่วันนี้ก็กวาดมาประมาณ20กว่าโบ ก็ลุยเต็มที่เหมือนกัน ฝาก Facebook ไว้ด้วยนะครับคณิตจันเขียว KC บารมีพุทธสโรท่านใดมองหาวัตถุมงคล ไปใช้งานทักแชทได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปงานเก่าๆ ตอนนี้ งานประกวดปิดก็ต้องไล่เปิดอันนี้เป็นโต๊ะหลวงพ่อเดิมโต๊ะหลวงพ่อเดิมก็จัดมา10โบ นะครับก็ท่านใดมองหาวัตถุมงคลไปใช้งานก็ทักแชทฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากชิ้นหลักๆเลยก็แล้วกันชิ้นใหญ่ๆใช้คำว่าชิ้นใหญ่ๆ นะครับผมเริ่มจาก รายการนี้ รายการผ้ายันรอยเท้า รายการที่2043ผ้ายันรอยเท้าปั๊มสดทุกรุ่นอันนี้เป็นปี น่าจะ61นะถ้าผมจำไม่ผิดได้โบแดงนะครับ เชื่อเฉือนกันมา1เข้ม2ชัดเห็นไหมครับ ชัดไหมครับหรือพี่ๆว่าไม่ชัด ต่อไปเป็น รายการเก่าๆก็จะเป็น รายการ2008รอยมือรอยเท้า3ชอผมให้ดูนี่3ชอสู้ไม่ได้ครับเขาส่งปั๊มวันแรก สู้ไม่ได้จริง สวยมากที่1ที่2สวยมากก็เอามาแค่ที่3ก็พอ เห็นไหมครับ ต่อไปเป็นรายการ2042รอยมือปั๊มสดก็ สู้ไม่ได้เหมือนกัน เขาส่งเราส่งว่าส่งผ้าจีวรแล้วเราว่าเราดังแล้วเราเด่นแล้ว เขาส่งผ้าจีวรปั๊ม4รอยมือหนักกว่าอีก ขนาดแล้วว่าของเราเข้มนะแต่ของเขามี4มือ ดู ต่อไปก็อันนี้ได้ที่2ไปก็ผ่านไป ต่อไปเป็นอันนี้ผมก็ไม่ยอมใครเหมือนกันผมก็มีพอสมควรเป็นรูปถ่ายขาวดำ3ชอรุ่นแรก บานแรกที่1ท่านใดมองหาไว้ใช้งานทักแชทนะครับ อันนี้สู้ไหวเพราะว่าผมได้สภาพเก่าเก็บไม่เคยใช้งานจากผู้สร้างเลย ที่2นะจัดมาเต็มๆที่3ผมบอกแล้วอันนี้ผมก็ไม่ยอมใครเหมือนกัน ส่วนต่อไปก็จะเป็น รายการมีดรายการหลักๆผมให้ดูอีกหลักหนึ่งก็คือ ไข่ปลางานที่แล้วสู้ไม่ไหว งานนี้ ชนะที่สองรู้สึกจะใส่อยู่ใน ตลับ PASA แพ้จมูกครับกับผิว ผมเดิมกว่าเพราะว่าอันนี้ผมเลี่ยมเก็บไว้ตั้งนานแล้วผิวผมสวยกว่า ผิวพื้นผมไม่มีขรุขระ จานมือหลวงปู่นะครับหลวงปู่เป็นคนจานให้องค์นี้เลี่ยมทองไว้อันนี้ จัดมาที่1ส่งหลายเหรียญอยู่ ไข่ปลาได้ส่งประมาณ 6-7 เหรียญครับ เชื่อเฉือนกันเลยทีเดียวเชียว ต่อไปจะเป็นรายการที่ พระสมเด็จชานหมาก100 ปีชานหมาก100 ปีมวลสารแน่นๆ อันนี้ผมส่งผมเน้นเลยนะผมส่ง ชุดฝังตะกรุดเงิน สร้าง3องค์อยู่กับผม ทีแรกอยู่ผม2องค์ผมไปไล่เก็บมาได้2องค์ตอนนี้แบ่งให้พี่วิเชษไปละตอนนี้เหลือที่ผมองค์เดียว มีจีวรเกศาตะกรุดเงินเห็นไหมครับ ดูเนื้อบล็อกเดียวกับบล็อกชานหมากรุ่นแรกนะครับบล็อกเดียวกันนะครับเห็นไหมครับนูน ด้านหลังรอยเจิมหลวงปู่พัดเจิมให้นะครับ1 ใน 3 องค์อยู่กับผม ท่านใดสนใจ 15,000 บาท ทักแชทได้เลยครับรับประกันแท้ยันเงาใบประกาศรอ90 วันครับ นะครับ สุดๆหายาก ต่อไป เป็นรายการ สิงห์อะไรวะ2038 2038 2038สิงห์งาแกะทุกรุ่นไม่จำกัดนะวันนี้ผมก็เลยส่ง อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสร้างเอง เป็นสิงห์รุ่นพัดรวย108ผมให้ดูก่อน สิงห์ผมมันก็จะเลอะๆหน่อยครับ แป้งเจิมเดิมนำเลิกนะครับเจิมนำเลิกฝั่งนี้เจิมนำเลิกนะครับ ฝั่งนี้เจิม ใหม่อ้าวแป้งหลุดมาแล้วผมเจิมมาสองฝั่งเลยนะครับหลวงพ่อพัดเจิมให้ อันนี้เจิมนำเลิก เมื่อตอนสร้างเสร็จแล้วอันนี้เป็นเจิมอีกครั้งหนึ่งเจิมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เลข1นะครับเลข1เห็นไหมครับ พัดรวย108สิงห์พัดรวย108นะครับติดโบแดงมีรายการประกวดนะครับท่านใดมีอยู่อย่าลืมไปส่งประกวดนะครับสิงห์พัดรวย108ส่งประกวดได้นะครับ เบอร์1ยังไม่เปิดนะครับเปิดเป็นเบอร์อื่นเบอร์อื่นมีเปิดนะครับมีประมาณ2หรือ3ตัว ตัวละ 6,500 นะครับมีรายการประกวดนะผมบอกเลยเล่นหาสากลนะครับ ต่อไป ดูมีดวาระทุกรุ่นมีดวัดมีดวาระมีดรุ่น ไม่จำกัด ติดโบแดงที่1รายการ2013ผมก็เลยผมว่าของผมก็ สวยแชมป์อ่ะ ผมส่งนี่เลย มีด ด้ามงาฝักงาแหมเงินใบเหล็กหลวงพ่อเดิม พัดรวย108เป็นมีดที่ผมสร้างเอง สวยจริง confirm 1.5 สร้าง9เล่มเลข8เป็นไงครับ สวยไหมครับแค่ใบก็แสบตาแล้วครับ เห็นไหม ส่งไป ก็ติดโบแดงมา เขาก็ไม่สู้เขาก็สู้ไม่ไหว แล้วแต่จังหวะและโอกาสครับ ต่อไปเป็นนี่ เลย มีดวัด มีดวัด มีดวัดทุกรุ่นทุกปีไม่จำกัดไม่ขนาดไม่จำกัดขนาดอันนี้คือมีอะไรก็ส่งมาเลยใครมีด้ามไม้ส่งมาเลยหนักเลย อันนี้เป็น มีดวัดวาระปกติปี 2561 ติดที่2ที่เหลือเขาก็มีบ่นหน่อยว่าโอ้โห คัดมาส่งเลยนี่หว่า ต่อไปเป็น รายการเดียวกันครับอันนี้ติดโบแดง มีดวัดปี 2562 ใบ 7 นิ้วเป็นไงแวบ ท่านใดมองหาไว้ใช้งาน 15,000 บาทครับ ใบ 7 นิ้วปี 2562 พร้อมรอยจานรับประกันแท้โบแดง ใบประกาศรอไม่เกิน 90 วัน ต่อไปเป็น มีดด้ามงาออกวัด มีดด้ามงาออกวัดทุกปีทุกขนาดไม่จำกัด อันนี้เป็น โบแดง อันนี้เป็นมีดใบน้ำพีออกวัด ปี 2563 รุ่นประสบการณ์นะครับ สร้าง 49 เล่ม ปรหายากเก๊เยอะนะครับเก๊ออกมา 2-3 รอบแล้วผมบอกเลยอันนี้แท้เดิมจากวัดครับเล่มนี้ได้มาจากวัดท่านใดมองหาไว้ใช้งาน 18,000 บาท โบแดง ใบประกาศรอ 90 วัน ต่อไปต้องนี่เลยครับ มีด ยุคแรกออกวัดไม่ตอกโค้ดไม่จำกัดขนาด มีดปี 2558 ด้าม กระดูกฝักกระดูก นี่ครับ ด้ามกระดูกฝักกระดูก ถามว่าหายากไหม ผมก็มีอยู่เล่มเดียวนะครับหาไม่ได้เล็กมากน่ารักมาก ฟิตหน่อยนะครับอร่อยแน่ผมบอกเลยหายาก โอเคนะครับฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและสะสมวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนครับพอดีเพลียมากเลย ครับสวัสดีครับ